สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำ นักษัตรของปีขาลนะคะ เดือนสิงหานี้ปีขาล จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่อยากจะแนะนำและเตือนอะไรเนาะจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กับปีขาลนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ขอดูเรื่องการงานของปีขาลนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เรื่องการงาน ของปีขาล อาจจะเป็นช่วงของการต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะต้องเป็น ช่วงของการต้องตัดสินใจ บางท่าน ต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงค่ะ ดูจากงานแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงออกมา ทำอะไรเองอะค่ะ ดูแล้วมีท่าทีว่าอยากเป็นนายตัวเองนะคะ ออกมา เหมือนต้องลาออกจากงานหรือเปลี่ยนงาน เพื่อที่จะมาเริ่มใหม่ เริ่มทำอะไรของตัวเอง ช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจนะคะว่า จะมาลงทุนทำอะไรเป็น กิจจลักษณะในสิ่งที่ตัวเองชอบ หลายๆท่านอาจจะมาทำเกี่ยวกับสวยๆงามๆ หรือสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากทำมานานแล้วนะคะ เดือนนี้ มันจะเป็นเดือนที่เรียกว่าไปจะเป็นเดือนที่มีการเริ่มต้นที่ดี ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่ว่า จะทำหรือไม่ทำ จะทำหรือไม่ทำนะคะ เดือนนี้จะได้เริ่มนะคะ เดือนนี้ท่านที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เริ่ม มี ความคิดว่าอยากจะออกจากงาน หรืออยากเปลี่ยนสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ขายของใดๆก็ทำ เป็นนายตัวเองอยู่แล้ว หรือ ทำงานประจำนะคะ มีการออกมาเพื่อที่จะมาเริ่มใหม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนอาชีพ บางคนอาจจะมาเป็นนายตัวเอง ดูจากไพ่แล้วมีสิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือ เรามาเริ่มใหม่แต่เราอยากได้คนที่มาเป็นหุ้นส่วนเรานะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการลงทุนหมายถึงว่าเปิดร้านค้าเปิดค้าขายเป็นนายตัวเองจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ตัวเราอ่ะ อยากได้คนมาลงทุนด้วยนะคะ อยากได้คนมาลงทุนด้วยซึ่งได้นะคะ ถ้าท่านใดที่รอหุ้นส่วน รอคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเรา partner เดือนนี้จะได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็แฟน เดือนนี้เราจะได้สม ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ได้สมใจอยากนะคะ เรื่องการงานถือว่าดีค่ะ เพราะบางท่านนี่คือเหมือนตัดใจที่จะเดินออกมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ดูไพ่แล้วความเป็นไปได้เยอะที่อยากจะออกมาเป็นนายตัวเอง มาเปิดร้านตัวเองหรือมาทำอะไรเป็นของตัวเอง ต้องการ หุ้นส่วนจะได้ค่ะ จะได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ เราต้องการหุ้นส่วนส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องการเงินด้วยนะคะ โอเค ขอเพิ่มเติม3ใบนะ จริงๆไพ่ก็ออกมาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ บ่งบอกได้เลยว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้า ท่านที่ลังเลกับเรื่องการงานอยู่มาสักพักเดือนสิงหานี้จะได้คำตอบนะคะ โอเคสำหรับท่านที่ลาออกแล้วมาเริ่มต้นใหม่ อาจจะอยากไม่อยากเป็นนายตัวเองอาจจะอยากมา อยากจะหางานใหม่ก็ได้ค่ะ แต่คนที่ท่านที่ออกมาแล้วมาหางานใหม่อ่ะ จะน้อยกว่าท่านที่ออกมาแล้วมาเป็นนายตัวเองมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองถนัด เริ่มแล้วดีนะคะเริ่มแล้วดีในเดือนสิงหานี้เราจะได้ในสิ่งที่เรา ขาดในสิ่งที่เราต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน หรือสิ่งที่เราทำจังหวะมันจะได้หลายๆอย่างการงานจะเดินไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าดูไพ่แล้ว ปีขา นเองอะค่ะชาวขานเองก็น่าจะมีการลังเลอยู่สักพักใหญ่ๆ ว่าจะเอายังไงดี บางท่านอาจจะคิดวิเคราะห์ มาก่อนหน้านี้แล้วเดือนนี้จะได้คำตอบนะคะถ้าต้นเดือนไม่ได้กลางเดือนปลายเดือนเห็นแน่นอนค่ะเห็นแน่นอนกลาง ค่อนไปปลายเราจะได้ ในสิ่งที่เรารอและในสิ่งที่เราต้องการนะ ได้เริ่มนะคะได้เริ่ม ก่อนหน้านี้น่าจะมีปัญหาเรื่องการงานนะแต่ว่าอันนี้จะไม่เจาะลึกไปแล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ชาวขาน เรียกปีขานดี คนปีขานนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ เรื่องการเงินนะคะ จริงๆ ถ้าดูจากไพ่ คนปีขานคือต้องการคน มาหุ้นด้วยเพราะว่าตัวเราไม่อยากจะลงเงินไปเยอะค่ะเรากลัวว่าเราลงทุนไปเยอะแล้วมันอาจจะไม่รอด อยากได้คนที่มาหุ้นเรื่องการเงินนะคะ อันนี้เรื่องการเงินเปิดเพิ่มเติมนะคะเรื่องการเงิน ชาวปีขานดีค่ะ การเงินคือดี ไม่ว่าเราจะใช้จ่ายยังไงก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับเรานะคะการเงินของเราดีค่ะ การเงิน ดี เราสามารถเอาเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจหรือไปต่อยอดงานตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ การเงินดี ปีขาลคือการเงินดีมาก ใช้คำว่าดีมากเลยนะคะ เราอยากจะเอาเงินไปขยับขยายหรือทำ กิจการ ลุยธุรกิจของตัวเอง เปิดร้านตัวเองก็คือสามารถ ทำได้เลย เพราะเรามีเงินส่วนนี้ที่ให้ลงทุน แต่ตัวเราเองมากกว่าที่อยากได้หุ้นส่วน อยากได้คนที่มาลงทุนเงินกับเรา เพราะว่าตัวเราเองไม่อยากที่จะลงเงินไปเยอะ กลัวมันจะเสี่ยง กลัวมันจะ ก็คือไม่อยากจะแบกรับความเสี่ยงอะค่ะ มาดูเรื่องความรักของ ปีขาล ชาวปีขาลกันดีกว่าค่ะ เรียกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ชาวปีขาลนะคะ มาดูเรื่องความรักของชาวปีขาลกันค่ะ ขอท่านที่เป็น สถานะแฟนหรือโสดก่อนนะคะ ขอ โอเค ขอเพิ่มเติม ชาวโสดนะ ชาวโสด ท่านที่เป็น ชาวโสด หรือท่านที่เป็นแฟนอาจจะยังไม่เป็นครอบครัว เดือนนี้ แฟนหรือคนที่เราคุยเราคบจะ support เราเรื่องการเงินด้วยนะ เขาอาจจะช่วยเหลือเรื่องการเงินเรา อาจจะช่วยเหลือ เราได้ การ คนที่เป็นแฟนที่คบมาสักพักหนึ่ง ที่ผ่านอะไรมาด้วยกันนะคะ เดือนนี้จะมีการเลื่อนสถานะนะ อาจจะมีการเลื่อนสถานะจากคนที่คุยอาจจะเป็นแฟน แต่คนที่คุย คนที่เป็นแฟน เดือนนี้อาจจะถูกขอแต่งงาน ได้ในเดือนนี้ นะคะ ถึงเราจะรู้สึกว่าแฟนเรายังไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่ บางทีคบกับเขาแล้วอาจจะเหนื่อย แต่มันเป็น ปัญหาที่สามารถเคลียร์กันได้ ดูไพ่แล้ว คนที่มีแฟนคือเหนื่อยนะคะ คนที่มีแฟนคบแล้วมีความสุขด้วยเหนื่อยด้วย อาจจะบางอย่างอาจจะต้องปรับจูนกันนะคะ เดือนนี้มีการเลื่อนสถานะกันอยู่แล้ว จากคนคุยอาจจะเป็นแฟน จากคนที่คบมาสักพักหนึ่ง คนที่เป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งดูใจกัน เดือนนี้จะได้ ฟังข่าวดีนะ อาจจะถูกขอแต่งงาน หรือตกลงว่าจะ อาจจะตกลงกันเดือนนี้ว่าแต่งงานกันไหม มาเป็นครอบครัวเดียวกันไหม คนที่คุยก็อาจจะมาเป็นแฟนกันไหม มีเซอร์ไพรส์ค่ะเดือนนี้มีเซอร์ไพรส์ ถึงจะไม่ได้ดั่งใจตามที่เราต้องการเท่าไหร่ แต่ก็คือ จะมีสิ่งที่ทำให้เราชื่นใจ เดือนนี้มันจะเป็น อารมณ์ปนๆว่าดีใจ ก็ผสมมีดีใจ และก็มีรู้สึกว่าเบื่อหน่าย รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าท้อแท้ มันจะปนอยู่ในอันนี้อะค่ะ ในเดือนนี้ ซึ่งมันจะมีความแตกต่าง เหมือนขั้ว ต่างกันสุดขั้วเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้ แต่สรุปเลย มีการเลื่อนสถานะค่ะ สำหรับคนที่โสดนะคะ มีการเลื่อนสถานะ อาจจะทะเลาะกันก่อน รู้สึกว่าน้อยใจนู่นนี่นั่น แต่ อยู่ดีๆก็ได้เลื่อนสถานะกัน อาจจะคุยกันเธอ แต่งงานกันไหมเธอ เป็นแฟนกันดีกว่า อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจกัน แล้วเลื่อนสถานะ ท่านที่โสดมากๆ ขอเพิ่มเติมเนี่ยไม่มีคู่เลย มาดูกันนะคะ จะเจอจากออนไลน์นะคะ เดือนนี้ ชาวปีขาลเดือนนี้จะเจอคู่นะคะ คู่บุญ จะเจอจากออนไลน์นะ จะเจอจากออนไลน์ จะเจอจากโซเชียลนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อาจจะไม่หวือหวา แต่ว่าเขาให้เกียรติเรา คนที่จะเข้ามา สำหรับคนที่โสด จะเป็นคนที่ให้เกียรติชาวปีขาลนะคะ เหมือนเคารพ เหมือนให้เกียรติ แล้วจะเป็นคนที่สายธรรมะธรรมโม ดูไพ่แล้วจะประมาณนี้ การคบกันจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สถานะจะไม่ค่อย เหมือนการคบหาจะไม่หวือหวา จะแบบอยู่ดีๆ คุยแป๊บนึงก็แต่งงานขออะไรเลย ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าคนที่เข้ามาแต่งงานเร็วค่ะ ขอโทษค่ะ แต่งงานเร็ว แต่ระหว่างที่คบกัน ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะคนที่จะเข้ามาเป็นแนวแบบสายธรรมะธรรมโม เป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความเป็น สายธรรมะธรรมโม เป็นคนใจเย็น ถ้าเป็นผู้ชายหรือเพศใดๆ มันก็จะมาประมาณนี้ค่ะ นิสัยจะเป็นสายธรรมะธรรมโมใจเย็นๆ แต่ว่าคนนี้ถ้าคบนะคะ จะได้แต่งงานเร็ว ดูไพ่ขึ้นมาว่า คนนี้ถ้าคบรอดนะคะ ไม่เกิน2ปีจะได้แต่งค่ะ คนที่จะเข้ามาสำหรับคนที่โสดนะคะ โอเค ขอจบการทำนาย ชาวปีขาลในเดือนสิงหา เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ